พี่พี่คะ พี่พี่ว่าหนูมีอะไรเปลี่ยนไปไหมคะ
เปลี่ยนไปเหรอวิว่า ไหนดูซิ หน้าม้าก็ยังมีเหมือนเดิม
ผมก็ยังสร้างเหมือนเดิม
แถมชุดก็ยังใส่เหมือนเดิม
รองเท้าก็ยังเป็นคู่เดิมเลย
ก็ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนนี่
โอ้ยพี่พี่ไม่ใช่เรื่องแบบนั้นสักหน่อยแบบพี่ๆลองดูดีๆสิคะว่าแบบหนูมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่า
ก็ไม่อ่ะ
โอ้ยพี่พี่ก็หนูสูงขึ้นไงคะ
สูงขึ้น โอ้ยดูไม่ออกเลยนะเนี่ยเก่งมากเลยน้องพี่สูงหนึ่งเซน
หนูสูงขึ้นตั้ง1 เซนเลยนะ
โอ้โห1 เซน เก่งมากเก่งมากเลย
โอ้ยสูงขึ้นเพราะรองเท้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ไปนั่งกันก่อน
นี่แค่
สูงขึ้น1 เซน เฮ้ย
กล่องอะไรอะวะ
จะรู้ไหมเล่า
เทวาพี่วาวงั้นเรามาลองเปิดดูข้างในกันดีไหมคะ
นี่วีว่าจะเปิดได้ไงของเราก็ไม่ใช่
ใช่จริงพี่วาพูดถูกแล้วจะทำไงอะจะทิ้งไว้เนี่ยนะ
เพราะว่านะเราอะช่วยกันยกกล่องนี้ไว้ที่สำนักงานดีไหมเผื่อฝนตกอะไรจะได้ไม่เปียกด้วยเผื่อจะเป็นของคุณในสำนักงาน
ใช่ใช่ใช่มาช่วย
ช่วยยก
ลุกไป ว่ายกตรงนั้นคานกันเดี๋ยวพี่กับพี่วาคนละด้านมา
1 2 3กันเนี่ย
จริง มีว่าพูดอะไรบ้างเนี่ยเร็วช่วยกันเลย
โอ้ยยกสูงสิเร็ว
ถึงแล้วเนี่ย
โอ้ยเหนื่อย
มา
ดูสิพี่วามันหนักอะ
ไปพี่มาตรงนี้นะมาตรงนี้นะพี่วางตรงนี้ล่ะไปเร็วจะได้ไปเล่นบ้านสนามเด็กเล่นกัน
ตรงนี้แหละนะตรงกลางเลยเนี่ยนะมันไม่โล่งไปหรอ
ก็ให้มาตรงไหนพี่เรามา
เฮ้ยว่าเราวางห้องนู้นกันป่ะห้องนั้นอะที่มันเปิดประตูอยู่อะ
อ๋อก็ได้ไปไป
ถึงแล้วเร็วถึงแล้ว
โอ้โห ถึงแล้วถึงแล้ว ไปแล้วไป โอ้ หนักเป็นบ้าเลยกล่องอะไรเนี่ย
นั่นดิเหนื่อยก็เหนื่อยขนมาตั้งแต่ตรงนั้นอะ
จริงค่ะพี่พี่เหนื่อยเหนื่อยเนี่ยเหงื่อแตกไปหมดแล้วเนี่ยหนักก็หนัก อะไรคะพี่พี่มองอะไรกันนี่น่ามีอะไรติดเหรอคะ
แหม เหนื่อยตายแหละ
จริงช่วยก็ไม่ได้ช่วย
พี่สองคนยกกันอยู่แค่เนี้ยเธอช่วยอยู่ปลายนิ้วเองมั้ง เฮ้ยไปยกเสร็จแล้วก็ไปข้างในนี้ร้อนจะตายแล้วเดี๋ยวเราจะรีบไปสนามบินไม่ใช่ไง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ร้อนหิวน้ำด้วยเนี่ย เร็วไป โอ้โหลมเย็นมากอะ โอ้ยลมเย็นมาก
เมื่อกี้เหมือนเห็นแสงอะไรไม่รู้ออกมาจากกล่องเมื่อกี้เลยอะ หรือว่ามันจะมีอะไร เฮ้ยพี่ๆไปแล้วถ้างั้นไปดูดีกว่า ไหนดูซิในกล่องมีอะไร
เฮ้ยพี่บ่าวเอางี้ไหมชาไข่มุกหน้าหมู่บ้านดิว เออเอาอย่างโอตินไม่ใส่ไข่มุก
เซ่
วีว่า อ้าว วีว่า
ไปไหนแล้วอ่ะ
เอ้าไม่ได้เดินตามกันมาเหรอเมื่อกี้
โอ้เมื่อกี้เห็นตามมาติด
โอ้ยสงสัยว่าจะอยู่ในห้องเมื่อกี้แน่เลยแล้วบอกอยากรีบหิวแล้วไปตามนี่เร็ว
ๆก็ได้รอก่อนแป๊บนึง
เร็วๆนะหิวแล้ว วีว่านี่นะ
วีว่า อะไรเนี่ยคนอื่นเขาออกไปกันตั้งนานแล้วไม่ยอมออกมาทีวีว่าออกมาเร็วพี่จะไปกินชานมกัน วีว่า อะไรเนี่ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงในนี้อยู่เลยวีว่า วีว่า เสียงมาจากในกล่องนี้หรอ
โอ้ยอะไรเนี่ยทำไมพี่วาวไม่มาอีกอ่ะไม่บอกไปตามน้องแป๊บเดียว สองคนนี้นี่ไม่ได้เรื่องเลยให้ไปตามกันทีไรไปเล่นด้วยกันตลอดนี่หิวกันหรือไงเนี่ย พี่วาว พี่วาวว่านี่จริงๆเลยให้มาตามกันก็มาเล่นด้วยกันอีกแล้วเฮ้ยประตูก็เปิดใช่ไหมพี่วาวพี่ว่า อยู่ไหนกันน่ะ เอ้า เดี๋ยวนะ นี่มัน เสื้อกับรองเท้าที่พี่วาวกับว่าใส่มานี่ เอ้าอยู่ในนี้ได้ไงแล้วอยู่ไหนกันน่ะพี่วาวพี่ว่า อยู่ไหน ใส่อะไรอ่ะ
พี่วาพี่วาตื่นสิพี่วา พี่วา พี่วา พี่วาตื่นแล้ว
วาวา วาวาดึงขึ้นมาขึ้นมาเร็ว
พี่วาค่อยๆนะ
วาวา
วีว่า พี่วาวนี่ทุกคนอยู่ที่นี่เหรอ พี่วาวพี่วา
โอ้ยอะไรเนี่ย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะเขาจำได้ว่าเขาเปิดไอ้กล่องนั่นแล้วก็สลบแล้วตื่นมาก็เจอพี่วาวกับพี่ว่าแล้วอ่ะ
หนูก็เหมือนกันกับพี่วา
เขาก็เหมือนกันเขาเปิดกล่องแล้วก็มานี่เลยอ่ะ
ใช่
ที่นี่มันที่ไหนอ่ะทุกคน
นั่นดิเขาก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะตอนเขามาถึงที่เนี่ยเขาก็เจอวิว่าอยู่ก่อนแล้วอ่ะ
โอ้ยเราสอนที่นี่กันยังไงอ่ะทุกคน
โอ้นั่นดิ
อยากออกไปแล้ว
เสียงอะไรมาจากไหนอ่ะ นั่นที่ไหน
นั่นดิจากไหน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม เข้าสู่เกม
เกม
เกมอะไรอ่ะ
อ๋อนั่นดิ
ไม่เอาอยากกลับบ้าน
ไม่เอาเขาไม่อยากเล่นนะวะ
อยากกลับบ้าน
รุ่นน้องแบบหนูพอจะเป็นจะสีชมพูพี่ได้ไหมแอบรักแอบมองพี่ในใจใจแอบต่อไปนานเท่าไรรุ่นน้องแบบหนูไม่เจ้าชู้บอกเลยไม่หลายใจไม่อยากเป็นแล้วพี่น้องกับพี่ชายอย่ามัวมองนานให้รักทำงานหน่อยได้ไหม ที่เราเจอกัน ที่เราเจอกัน